สวัสดีครับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับที่บิ๊กชแนลทีวีโอเคครับตอนนี้มีเด็กแข่งรถกันนะครับ ตอนนี้
รอก่อนครับ
มันไปเอารถถีบมาแล้วครับนายพีเหมือนนายที่นายพีบอกนะครับรอก่อน ครับ
ที่รถ
ต้องรอธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราจะ มาฝากโฆษณากันเลยครับ
มามาแล้วครับ
ก็มาแล้ว
มาแล้วครับ
คันสีแดงปะทะคันสีน้ำเงิน
เอ็ม เอ็ก ครับ
เอ็มมันก็
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้
ปะ
เดี๋ยวครับ
อี บี เอส
ปะปะตะซุปเปอร์
นะ
จอดก่อนครับจอดก่อนครับ
โอเพ่น
จอดก่อนครับ จอดก่อนครับเราจะมาดูดูรถก่อนนะ
สวัสดีครับ
เอ้ยอย่า
แสดงหนักนะครับรถรถกากแล้ว
ไอ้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 
โอ้
เอาขึ้นนั่นดับบี้
เมฆครับเมฆ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่ง
เรื่องคนนี้ที่
ชมหน้าคนขับครับ
มันคนอ่ะ
ไป
ขึ้นไม่ได้พี่ก้องมา
เพิ่งไป
จะออกก่อนมึงเอาปูไหม
ได้แล้วล่ะ
ไป จำได้ไหม
ลองอีกคนก่อนนะครับชื่ออะไรครับจอดก่อนครับ มึงจอดก่อนครับ
มึง จากเกิดครับโทษทีครับไปหัวอีกแล้ว
รถอะไรครับโอ้ มาครับเราจะมาแข่งกันเลยนะ
สวัสดีครับ แข่งแล้วหนึ่ง
มา
สองสาม
มันนาน มันนาน มันนานมันนาน อุ้ย ไปนู่นแล้วครับ ลองตามไปดูครับ เขาไปนู่นครับ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวมันก็
กลับมาแล้วครับกลับมาแล้วครับ ใครนำอยู่ครับ พี่บ่าวครับพี่บ่าว
นำอยู่ครับพี่เบานำ
แพ้ครับคนนี้แพ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดึงแล้วเรามาได้แล้วแบบคนดีอ่ะไป
เดี๋ยว
คนดีเก็บขยะไอ้วัด
นี่นะครับ คิดยังไงบ้างครับที่แพ้ ในวันนี้
ไม่รู้ คุณก็ได้รางวัลไป ตบหัวไปตลอดชีวิต
ก็ขอลาก่อนนะ
สวัสดีครับ